อ๋อทับทับพ่อเผือกใช่ไหมครับตัวนี้ แม่เป็นลูกที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ฮะ สูงร้อยสามหก เป็นอ่าลูกที่เท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณสักสี่ลูก
ประมาณสี่ลูก ประมาณสามลูกสี่ลูกแม่ก็อายุประมาณห้าห้าปีกว่า อืม สูงประมาณร้อยสามหกอ่า โอ้ ก็ถือว่าอ้วนดีเนาะ <laughs>
ควายข้างประมาณ
ควายบ้าน
ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่
อืม ตัวนี้เป็นลูกตัวตัวผู้เนาะ ลูกได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สามลูกได้กี่เดือนแล้วครับ
ประมาณสักเจ็ดเดือน
ลูกประมาณเจ็ดเดือนแล้ว
เดือนเจ็ดเดือนนี่แหละประมาณนี้
อ่า ประมาณเจ็ดเดือนแล้วแต่ว่าเออ แล้วลูกที่อยู่ในท้องล่ะครับ
ลูกในท้องได้สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่า อันนี้ อันนี้ของลุงเด่นอ่า หนาๆเลยครับ อ้วนหนานะครับตัวนี้ นี่ครับ แบบ ตัวนี้อ่างอ่างถือว่าลึกนะครับ ของลุงเด่นครับผมสูงร้อยสามหกนะครับตัวแม่ นะครับ อ่าแล้วลูกก็เป็นตัวผู้นะครับลูกอายุประมาณเจ็ดเดือนครับผม ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ โทรมาหาลุงเด่นได้เลยนะครับเบอร์เบอร์โทรลุงเด่นอะไรนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกสี่สี่
หกสี่สี่
สองห้าสองสี่
สองห้าสองสี่ลุงเด่นนะครับผมตัวนี้ อ่าเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับราคา
สามหมื่นสองห้าร้อยครับ
สามหมื่นสองห้าร้อย ครับผมพอจะต่อรองได้ไหม
นิดหน่อย
อ่าได้นิดหน่อยเนาะสำหรับใครที่สนใจก็ ติดต่อมาหาลุงเด่นได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่แปะไว้ด้านล่างนะครับผม นี่ครับมา ดูไอ้ ควายของพ่อผู้ใหญ่ <laughs> ตัวนี้เป็น ลูกที่สามใช่ไหมครับ ลูกที่สาม ตัวผู้เนาะ ครับผม นี่ครับ ลูกตัวผู้อายุประมาณหนึ่งเดือนออกมาแล้วหนึ่งเดือน แม่เขาก็เพิ่งออก มานะครับจะผอมนิดนึงครับผม ตัวนี้ก็สูงประมาณสักร้อยสามสิบ อ่าร้อยสามสิบห้าบวก ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าราคาต่อรองได้ไหมครับ ต่อรองได้อ่าขอเบอร์พ่อผู้ใหญ่หน่อยครับ
เบอร์ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า เก้าหกศูนย์
หนึ่งสามสี่เก้าครับ
หนึ่งสามสี่เก้า ครับอุตรดิตถ์นะครับส่งฟรีกี่โลครับเนี่ย
ส่งฟรีสองจังหวัดครับ
สองจังหวัดอุตรดิตถ์กับพิษณุโลก
ไทยอุตรดิตถ์
อ่า สามจังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับผม ส่งฟรีนะครับ สบายสบายเลยส่งฟรีเกินห้าสิบกิโลแน่นอนแถวนี้ ชัวร์ๆนะครับ ใครสนใจก็โทรมาหา พ่อผู้ใหญ่ได้เลยนะครับผม